สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม Not Bird เราก็กลับมากันอีกแล้วนะครับผม วันว่างๆที่ไม่มีอะไรทำครับ เดี๋ยวเราจะไปทำบ้านต้นไม้กันนะครับทุกคน บ้านต้นไม้ ep หนึ่งนะทุกคนเราจะไปทำกันเลยครับ เราจะไปทำกันเลยนะครับทุกคน กล้องเบลอร์มากครับ ไปเลยวิ่งครับ เออวิ่งครับ เออทางไปครับ แล้วทางไปของเรา ไปดูบ้านต้นไม้ครับเดี๋ยว ลืมอุปกรณ์ไปได้ไงเนี่ย เราลืมอุปกรณ์ทุกคน อุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่สิ่งนี้อย่างเดียวนะ สิ่งที่จะไปทำบ้านต้นไม้ก็มีแค่อย่างนี้อย่างเดียวนะ ก็ก็ไม่มันก็ไม่ได้เหมือนบ้านต้นไม้นะทุกคนก็แค่ เป็นบ้านที่เราเอาไม้มาตอก ใส่พื้นดินนะครับทุกคนมันก็ไม่ใช่บ้านต้นไม้แล้วเอาง่ายเลยครับ เดี๋ยวผมจะ หาที่วางกล้องดีๆนะครับผม เราจะมาร์กจุดและทำกันแถวๆนี้นะครับ ครับเราจะทำไว้แถวๆตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ตั้งกล้องเอาไว้นะให้ทุกคนได้รับชมกันนะ เนี่ยครับเราจะทำกันตรงนี้นะครับผม นี่ฮะคือที่ที่เราจะทำครับมา เดี๋ยวเราไปหาไม้กันเลยครับผม ไปเจอไม้แล้วนะทุกคน เอาบอกกันนะ นี่ฮะทุกคนเราเจอไม้แล้วเราจะตอกไปนะ ผมขอปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะทุกคนมันมองไม่เห็นตัวผมเลย อันนี้ก็เกินไปนะทุกคน โอเค เนี่ย มาต่อครับ ตอกให้แน่นครับ เราจะแยกเป็น ep ไปนะครับผม นี่ ep หนึ่งและ ep สองนะครับทุกคน นี่ ต้องให้แน่นนะทุกคนไม่งั้นไม่ได้นะ งั้นมันจะอยู่ไม่ได้นะทุกคน มันต้องแน่นนะครับผม ต้องแน่นโคตรๆเลยครับ ครับ เริ่มไล่ไปทีละขั้นตอนแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม จนกว่ามันจะได้นะทุกคน ep นี้ก็คงไม่เสร็จนะทุกคน คลิปจะลงทุกวันเสาร์ อาทิตย์และจันทร์นะทุกคน แต่วันนี้ก็ขอลงก่อนนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับผมวันนี้วันเสาร์นะ อาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับตีต่อครับ ตีต่อครับ ตีต่อครับ เบี้ยวแล้วครับผม มือระมัดระวังมือไว้อย่างมากครับทุกคน อืมอืมอืม นะต้องตีกันแบบนี้ยาวๆครับ ไม่ให้มันเบี้ยวนะทุกคน ถ้าเราไม่ตีแบบนี้ก็คือเบี้ยวแน่นอนครับ เรียบได้แล้วครับ นั่นนะฮะ ก็เลือกสรรไม้เนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอาไม้ที่มันเท่ากันก็ได้นะครับทุกคน ถึงแม้จะเป็นไม้อันเล็กๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับผม ขอเพียงแต่มันแน่นนะครับทุกคนอย่าไปคิดอะไรมันมาก เออ โดนมือผมไปแล้วนะครับหนึ่งหยดฮะ โอ๊ย ขออภัยกับการที่หมาเห่าด้วยนะครับผมมันห้ามไม่ได้ วันนี้เราจะทำประมาณนิดนึงก่อนนะครับผม เราจะยังไม่สร้างโครงเยอะเท่าไหร่นะครับผม เหนื่อยมากฮะตอนนี้มือผมก็ได้โดน ค้อนไปเรียบร้อยแล้วนะ โอ๊ย โอ๊ยโดนอีกแล้วเจ็บครับผม มัน ไม่ลงนะเลย ตอกไม่เป็นนี่ก็อย่าตอกนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายได้นะ หรือไม่ก็ให้ผู้ปกครองทำให้นะครับผม เนี่ยของขนาด เชี่ยวชาญแล้วมันก็ ยังไม่ได้นะครับผม นะ นั่นแหละฮะก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ก็เพิ่งได้แค่นี้นะทุกคน ผมขอพักกินน้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เราก็ทำกันแค่นี้ก่อนแล้วกันครับคลิปนี้ผมก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วคลิปนี้ผมก็ต้อง ลาเป็นลากันไปก่อนครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It makes it all alright. In time, in time. My heart still feels the breaking, but you make.